สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นมิตซู PAJERO เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับมิตซู PAJERO นะคะ เป็นยาง BRIDGESTONE รุ่นดูเลอร์ เอช พี หกแปดสี่ นะคะ ไซส์ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ด้วยลวดลาย ค่ะสำหรับรถมิตซู PAJERO ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่นดูเลอร์ เอช พี หกแปดสี่ ไซส์ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นยางแบรนด์ไทยแท้ดอกละเอียดนุ่มเงียบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามิตซู PAJERO มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ